ป้าน้อยวัย 55 ปี นั่งอยู่ในบ้านพักหลังเล็กๆ กำลังเปิดจดหมายจากประกันสังคม หลังจากที่เธอทำงานอย่างหนักมาตลอด 20 ปี เธอถูกเลิกจ้างในช่วง 50 และเปลี่ยนมาต่อประกันสังคมมาตรา 39 โดยไม่เคยรู้เลยว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรในอนาคต ป้าน้อยตกใจเมื่อเห็นตัวเลขในจดหมาย บำนาญที่เธอจะได้รับจากประกันสังคมคือ 1,680 บาทต่อเดือน ซึ่งน้อยกว่าที่เธอคาดหวังไว้มากๆ ด้วยความที่บำนาญไม่พอเลี้ยงชีพ ป้าน้อยตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เธอเปิดแผงขายอาหารที่ตลาดนัดในชุมชน หวังสร้างรายได้เพิ่มให้พอสำหรับใช้ชีวิต แม้จะเหนื่อย แต่ป้าน้อยยิ้มรับลูกค้าด้วยใจ สร้างรายได้จากการค้าขายอย่างตั้งใจ เธอเริ่มมองเห็นแสงสว่างในชีวิตใหม่ที่เธอกำลังสร้างขึ้น ป้าน้อยไต่ตองถึงชีวิตที่ผ่านมา เธอเรียนรู้ว่าการหวังพึ่งเพียงบำนาญนั้นไม่เพียงพอ และการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ ชีวิตที่มั่นคงต้องสร้างด้วยตัวเอง ป้าน้อยวางแผนอนาคตอย่างรอบคอบ เธอส่งต่อข้อคิดให้กับทุกคนว่า อย่าลืมเตรียมเงินสำรองไว้ใช้ในวัยเกษียณ เป็นไงบ้างครับคลิป ป้าน้อยนะคลิปเรื่องสั้นป้าน้อยนะครับ เดี๋ยวผมคงจะเอาเรื่องสั้นประสบการณ์จากทางบ้านนะครับมาทำเป็นคลิป เรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะเห็นว่านะครับป้าน้อยเนี่ย คือแม้จะเข้าตาจนได้บำนาญแค่ 1,680 บาท แต่นะครับ เราทุกท่านเนี่ยถ้าได้บำนาญเท่านั้นจริงอ่ะมันก็ต้องทำแบบป้าน้อยนี่แหละคือหาอาชีพเสริม หรือหาอาชีพอะไรทำเพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินหน้ามันต้องใช้เงินนะครับตลอด ทุกช่วงอายุทุกช่วงเวลา นะครับโดยเฉพาะยิ่งเวลาเราแก่ชรานะครับรายได้หลักมันไม่มีนะรายได้หลักที่มันเป็นกอบเป็นกำเหมือนตอนอายุน้อยๆเนี่ยนะครับมันทำแบบนั้น ค่อนข้างยากละนะแล้วก็ทำได้เพียงแค่ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ เรียกว่าเก็บสะสม ทำอาชีพเสริมต่อไป แล้วก็บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนให้กับวัยทำงานทุกท่านนะครับถ้าวัยทำงานเข้ามาดู จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่านะครับ เราจะหวังเพียงว่า แก่ไปมีบำนาญคิดแบบนั้น ไม่เพียงพอแล้วนะครับเพราะบำนาญที่คุณได้ในตอนแก่อาจจะได้น้อยอย่างกับป้าน้อยก็ได้ นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมคือการวางแผนทางการเงินไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่อายุน้อยๆตั้งแต่อายุ30ต้นๆนะครับหรือใครจะวางแผนตอน40ก็ได้นะถือว่ายังไม่สาย